แต่ว่า ด้วยบทบัญญัติของมาตราสามร้อยสองวรรคห้าเนี่ยของรัฐธรรมนูญ เขาไม่ใช่ไปนับคะแนนเสียง ให้ผ่านนะฮะ เขานับคะแนนเสียงไม่ให้ผ่านเป็นหลักในการผ่านกฎหมายประเภทนี้ นั่นหมายความว่ายังไง ข้อเท็จจริงอย่างเดียวกันถ้าหากว่าวุฒิสภามาประชุมหนึ่งร้อยยี่สิบคน แล้วเจ็ดสิบคนโหวตว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ควรจะผ่าน อีกห้าสิบคนบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ควรจะผ่าน ท่านคิดว่าผลเป็นยังไง ถ้าท่านดูตามรัฐธรรมนูญมาตราสามร้อยสองวรรคห้านะฮะ แสดงให้เห็นว่า กฎหมายฉบับนี้ผ่านแล้วนะครับ เพราะถึงแม้คะแนนเสียงไม่ให้ผ่านจะเจ็ดสิบเสียงคะแนนเสียงให้ผ่านจะมีอยู่แค่ห้าสิบเสียง แต่เมื่อคะแนนเสียงไม่ให้ผ่านมันไม่ถึงกึ่งหนึ่งก็คือเจ็ดสิบห้ามันก็ผ่าน ถ้าใครยังไม่เห็นข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ยนะครับลองไปดูและท่านจะเห็นได้เลยว่า ผมตรวจสอบดูแล้วไม่มีระบบการผ่านกฎหมายของรัฐธรรมนูญฉบับไหนที่จะเขียนเอาไว้อย่างนี้เลย คำถามก็คือว่าทำไม หลักการปฏิบัติหรือหลักความเสมอภาคในการปฏิบัติต่อกฎหมายซึ่งใช้ผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยทำไมกฎหมายทั่วไป เวลานับคะแนนเสียงให้ผ่านหรือไม่ผ่านเอาคะแนนเสียงให้ผ่านทำไมกฎหมายประเภทหนึ่ง สอง สามฉบับนับให้ผ่านหรือไม่ผ่านเอาคะแนนเสียงไม่ให้ผ่าน แต่ท่านลองคิดต่อไปนะฮะว่ามาตราสามร้อยสองเนี่ยมันใช้บังคับกับกฎหมายอะไรบ้าง หนึ่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปช พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย การดำเนินคดีอาญา ในศาลฎีกา ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และถ้าท่านมองลงไปให้ลึกทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นท่านจะเห็นอะไรบางอย่างว่ากฎหมายนี่นะฮะ เป็นกฎหมายซึ่งให้อำนาจให้ดาบกับองค์กรบางองค์กร ซึ่งมีบทบาทสำคัญในช่วงก่อนการรัฐประหารหรือแม้กระทั่งหลังรัฐประหาร ท่านต่อไปเรื่อยๆสิครับ และท่านจะเห็นผมไม่เสียเวลาพูดตรงนี้นะฮะไว้พูดนอกรอบแต่ว่าในชั้นนี้เนี่ยเบื้องแรกเลยก็คือว่า หลักความไม่เสมอภาคเนี่ยนะครับอย่างน้อยมันปรากฏอยู่ในโครงสร้างของตัวรัฐธรรมนูญเอง มาตราสามร้อยเก้าเป็นตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดมาตราสามร้อยสองวรรคห้าเป็นตัวอย่างที่คลาสสิกรองลงมาผมยังไม่พูดถึงเรื่องอื่น แต่นี่
โทษนะ
ครับเชิญครับ
แทรกแทรกนิดนะถามนิดหนึ่งนะเออใครเป็นผู้เสนอกฎหมายพวกนี้
เออก็เป็นนี่นะครับเป็นเอ่อไม่ใช่ฮะเข้าใจว่าน่าจะเป็น
รัฐบาล
สำนักงานตำรวจแห่งแผ่นดินที่เสนอ นะฮะแต่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นมันอยู่ผมจำไม่ชัดนะท่านจตุรนต์แต่ว่าไม่ว่าใครจะเสนอยังไงตรงนี้เนี่ยนะครับเอาเป็นว่าระบบกฎหมายให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่านในวาระเริ่มแรกเนี่ยนะฮะ มันเกิดมาจากตัวเนี้ยมันเกิดมาจากสามร้อยสองวรรคห้า ลองไปเช็คในรายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่นั่นเป็นมาตราเรื่องอื่นที่เราเคยคุยกันฮะว่าว่าผู้เสนอกฎหมายมันเป็นใคร แต่ที่สำคัญคืออะไรไหมฮะ ที่สำคัญก็คือว่าคนที่จะใช้กฎหมายฉบับนี้ในชั้นเริ่มแรกเนี่ย เป็นองค์กรซึ่งถูกรับรอง อย่างปปชก็ดีหรืออย่างสตงก็ดีผู้ว่าอะไรกันมา ตรงนี้เดี๋ยวผมพักไว้ก่อนนะฮะแต่เป็นว่าสรุปก็คือว่า ระบบสองมาตรฐานหรือการเลือกปฏิบัติเนี่ยนะฮะมันปรากฏตั้งแต่อยู่ในชั้นของตัวบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนี่ท่านต้องสังเกตให้ดีนะ และท่านต้องสังเกตยาวไปถึงว่าใครเป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญด้วย สอง เรื่องสองมาตรฐานมันไม่ได้ปรากฏอยู่เฉพาะในตัวโครงสร้างของบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเท่านั้น แต่มันปรากฏอยู่ในเรื่องของการบังคับใช้รัฐธรรมนูญและแม้กระทั่งเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย ผมแยกแยะออกมาง่ายๆเรื่องนี้จะพูดในลักษณะเป็นเรื่องการเมืองหน่อยหนึ่ง กองทัพอย่างเงี้ย วันนี้คนมันมีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆและคนสองกลุ่มใหญ่ๆต่างใช้เสรีภาพในการชุมนุม ในลักษณะพอๆกัน แต่ท่านเห็นบทบาทของกองทัพไหมล่ะ ทำไมการชุมนุมของคนกลุ่มหนึ่งกองทัพจะกระวีกระวาด ในการเข้ามารักษาความสงบเรียบร้อยอย่างอย่าง อย่างเต็มกำลังเลย นะฮะโฆษกของกองทัพเองก็ออกมาพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้แต่การชุมนุมของคนอีกกลุ่มหนึ่ง กองทัพกลับไม่ทำอะไร หรือถึงแม้จะทำก็ทำอย่างเสียไม่ได้ และพอมีการทำไปแล้วโดยองค์กรอื่นก็ออกมานั่งพูดว่าท่านลาออกเถอะท่านอย่าอยู่เลยเป็นผมเข้าไปอยู่ นี่คือบทบาทของกองทัพ ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย และมันเป็นปัญหามากเลยนะตรงที่ว่า กองทัพเองถ้าเปรียบเสมือนว่าเป็นกลไกตัวหนึ่งของรัฐเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่ากองทัพเนี่ยจะรู้หน้าที่ของตัวเองหรือเปล่าว่าไม่ว่าใครจะมาเป็น ยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้ากองทัพเป็นเบรกอย่างเงี้ย เป็นโครงสร้างกลไกตัวหนึ่งในรถยนต์ถ้ากองทัพเป็นเบรกอย่างเงี้ย ไม่ว่าคนที่มาแตะเบรกจะใส่เสื้อสีอะไร เมื่อแตะเบรกรถต้องหยุด นี่คือการทำงานอย่างมืออาชีพ คนขับรถจะเป็นใคร ถ้าคนขับรถคนนั้นจะใส่เสื้อสีนั้นใส่เสื้อสีนี้อยู่กลุ่มนั้นอยู่กลุ่มนี้เมื่อไรแตะเบรกเบรกก็ต้องหยุดเมื่อไรปล่อยเบรกเครื่องก็ทำงานต่อไป แต่การดำเนินงานของกองทัพเสมือนหนึ่งกับว่าตัวเองไม่รู้ตัวเองเป็นเบรกหรือเป็นคันเร่ง พอคนนี้มาเหยียบ ขออนุญาตเป็นเบรก พออีกคนหนึ่งมาเหยียบขออนุญาตเป็นคันเร่ง มันเลยเกิดความสับสนในกรณีการทำงานของกองทัพ ว่าตกลงเนี่ยนะฮะกองทัพจะทำหน้าที่อะไรกันแน่หรือการการทำหน้าที่ของกองทัพมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบทกฎหมายแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคนที่จะเราจะไปควบคุมดูแลเนี่ยมันคือใครอยู่สีอะไรยังไงหรือแบบไหน นี่มันเป็นปัญหาเชิงฟังก์ชันของตัวของตัวระบบองค์กรของรัฐแล้วนะ ถ้ายังแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้อย่าหวังว่าจะหาสง หรือความมีมาตรฐาน จากการ จากการบังคับใช้กฎหมายที่เป็นหน่วยของกองทัพ สองนอกจากกองทัพแล้วเนี่ยปปชเองก็เหมือนกัน ผมตั้งข้อสงสัยมาเหลือเกิน ว่าทำไมเวลาหยิบเรื่องหนึ่งเรื่องใดขึ้นมาพิจารณาคดีเวลามีการร้องเรียนเนี่ยทำไมเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะฮะ หยิบมาเร็ว เร็วมากเลยนะ เร็วมาก เสร็จแล้วตั้งอนุกรรมการสอบสวนเรียบร้อยวินิจฉัยภายในระยะเวลาไม่เท่าไหร่แต่เรื่องบางเรื่อง มันช้าซะจนแทบจะแทบจะไม่เป็นข่าว เรื่องซึ่งควรจะเป็นข่าวถ้าเทียบกับมาตรฐานเดียวกันว่ากลุ่มนี้ทำเนี่ยโอ้ยข่าวจะออกมาแล้วอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ต้องอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทำได้ยังไง เพราะอีกคนกลุ่มหนึ่ง ถูกดำเนินคดี เรื่องเงียบ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องสตงเนี่ย ที่มีคดีอยู่ที่นั่นน่ะอยู่ที่ปปช เงียบ ไม่รู้ว่าไปถึงขั้นตอนไหนอาจจะมีการแถลงข่าวบ้างประปราย แต่อย่าลืมว่าดุลพินิจในการบังคับใช้เนี่ยกฎหมายเนี่ยผมว่าจะบังคับใช้กฎหมายในลักษณะที่มันให้เรื่องมันดำเนินการไปอย่างเสมอเหมือนกันเนี่ยมันถูกแตะเบรก โดยเรื่องโดยเรื่องบางเรื่องและมันถูก ทำให้เร่งขึ้นโดยเรื่องที่มีลักษณะบางเรื่อง อันนี้ผมตั้งข้อสงสัยเรื่องปปช นอกจากเรื่องปปช ผมไปที่กกต และผมก็ไม่พูดอะไรมากเพราะว่าท่านจตุรนท่านพูดมาแล้วเมื่อสักสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาผมกำลังรอดูว่า คดีเรื่องเงินบริจาคพรรคการเมืองเนี่ยสองร้อยห้าสิบแปดล้านของพรรคประชาธิปัตย์ สุดท้ายเนี่ยจะออกมายังไง สุดท้ายจะออกมายังไง ผมไม่พูดถึงเรื่องปัญหาทางเทคนิคที่บอกว่าเรื่องแรกเสนอเข้าไปในที่ประชุมกกตกกตชุดใหญ่ตั้งอนุกรรมการอนุกรรมการทำเรื่องส่งมาเรียบร้อยในที่สุดตั้งประเด็นมาเอาย้อนกลับไปใหม่ไปหาประธานกกตในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองแล้วไปตั้งอนุกรรมการขึ้นมาอีกจะเสร็จเมื่อไหร่ยังไงไม่รู้ไอ้นั่นเป็นปัญหาเทคนิคซึ่งมันสะท้อนอะไรอะไรบางอย่างอยู่แต่ที่ผมต้องการจะพูดก็คือว่าตัวเนื้อหาของคดีเนี่ย เดี๋ยวเวลามีการวินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ยนะครับจะลองไปเทียบกับเรื่องอื่นดู ว่าในที่สุดจะมีการเลือกปฏิบัติหรือไม่เลือกปฏิบัติบนพื้นฐานข้อเท็จจริงที่มีลักษณะอย่างเดียวกันหรือใกล้เคียงกัน นี่คือเรื่องกกตแต่เรื่องสุดท้ายที่ผมจะพูดในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายก็คือ เรื่องการทำหน้าที่ของอัยการ สิ่งที่ทุกท่านจะต้องไม่ลืมก็คือวันนี้เนี่ยข้อหาเรื่องหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ยนะครับ เป็นข้อหาหนึ่งซึ่งถูกนำมาใช้กันค่อนข้างมาก ทั้งโดยวัตถุประสงค์ ที่มันสอดรับกับตัวบทบัญญัติของกฎหมายจริงๆหรือมีวัตถุประสงค์อย่างอื่น ซึ่งเพื่อทำลายล้างทางการเมือง แต่วันนี้เนี่ยนะครับคนกลุ่มหนึ่งถูกตั้งข้อหาเรื่องหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ มีการเร่งการดำเนินคดี อัยการสั่งฟ้องคดีไปที่ศาลเรียบร้อย แต่คดีทำนองเดียวกันคดีเรื่องเดียวกันสำหรับคนบางกลุ่มหรือคนบางคน อัยการสั่งไม่ฟ้องฮะ เหตุที่สั่งไม่ฟ้องนี่เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ คำถามก็คือว่าทำไมการดำเนินคดีในคดีอย่างนี้เนี่ยกับคนกลุ่มหนึ่งมันควรจะทำ